เอ้ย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 ข้างบนก็มา ข้างล่างก็มา นั่นไงผมโดนก่อนเลย อือโดดทับ อือ แตกไปหนึ่ง กระต่ายมาปึ๊บ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แต่ตอนนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite กันนะฮะแล้วก็ในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะฮะในช่องของผมในปีใหม่นี้นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าคลิปแรกเราจะมาลง rank Pokemon กันเลยว่าปีใหม่เนี่ยเราจะได้ rank ขึ้นหรือเปล่าหรือจะ rank ลดหรือจะ rank เท่าเดิมยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะซึ่งคลิปตอนที่ผมได้เล่นตรงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนเลยนะฮะเรียกได้ว่าปีใหม่กันสดๆร้อนๆแล้วเราก็เล่นกันเลยเรียกว่าเล่นข้ามปีเลยก็ว่าได้นะฮะก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เนาะว่าผมจะได้เล่นเป็น Pokemon ตัวไหนนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าได้เล่นเป็นตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมาส่องของแล้วก็มาแนะนำในคลิปที่ผมได้เล่นไปแล้วกันเนาะซึ่ง rank ของผมเนี่ยก็อยู่ที่ Ultra Class สองนะฮะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบคลิปแล้ว rank ตรงนี้เนี่ยจะลดหรือว่าจะเป็น Ultra สามหรือจะตกฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยฮะเจอกันในเกมครับผมนะ ไปครับผม เรามาลุ้นกันว่าเกมนี้ผมจะจะได้ไหมนะ มาเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว เออผมต้องไปเล่นบนเหรอเนี่ย ด้วยความที่ ฉันไม่ได้เล่นนานนะ นานมากๆด้วยแหละนิมเฟียเนี่ย ผมบอกเลยว่านิมเฟียเนี่ยตั้งแต่ตัวละครเข้าใหม่ๆผมก็ ไม่ได้แตะมันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น อาจจะมีการมึนๆใน skill บ้างนะฮะ อึ๊บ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 ยิงไปยิงก่อน ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเพื่อน กามปู เอา เพื่อนพักเพื่อนพักจังหวะยังได้ สไลด์ลื่นโอเคข้างข้างบนเราเจอกบนะฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บใครได้ไม่รู้แต่กบมันต้องตาย อย่าปล่อยมันหนี โอเค สวยงามฮะอ๋อเจอนิมเฟียเหมือนกันนะเป็นอีบุยอยู่ อืออือ อือตีไปสโลว์ก่อนอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ยมันแรงมันแรงมันอยู่ในป้อม อึ๊บไปก่อนละเจอกัน เพื่อนช่วยตัวเองนะทำอะไรไม่ได้จริง อุ้ยเกือบแตก ผมว่าเราดันสูงไปนิดนึงฮะคือเมื่อกี้เราน่าจะดังได้แต่ว่า ผมลืมไปว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ใส่สกอร์ชิลมานะฮะ จะลำบากนิดนึง ดีมากดีมากเจ้าคาเมก ไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ก่อนฮะ ต้องตรงนี้ก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค จัดไปหนึ่งยก สไลด์มา ฮึบ ยกไป ยกเข้าไป จัดไปสองยกว่ะ นิมเฟียเนี่ยไม่เล่นนานก็เฟี้ยวอยู่นะ double kill ไปแล้วฮะ ทางเลนบนเนี่ยค่อนข้างดูดีนะฮะ แต่ว่าทางเลนล่าง ดูใน minimap แล้วผมว่า เออน่าจะลำบากนะ เลนล่างของเรา แต่ผมต้องรีบฟาร์มนะฮะ ในเจ็ดนาที ผมต้อง อืม ผมเอาดูดเลือดแล้วกันเนาะ ผมไม่ชัวร์ว่า ตอนที่ผมเล่นนิมเฟียผมใช้ combo skill ไหนนะ แต่ว่าเอาเป็นดูดเลือดแล้วกัน จะได้ดูดเลือดด้วยแล้วก็เข้าเข้าออกได้นะฮะ ลบก่อนลบก่อน ฮึบ ฮึบ ต้องเอา ต้องเอาแล้ว โอเค แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งฮึบ อึบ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  โอเค เรียบร้อย เราเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เฮ้ยผมหยอดก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วก็ต้องรีบ รีบ รีบไปด้านล่างนะฮะ รีบไปด้านล่าง ต้องรีบไปช่วยด้านล่าง โอเค ผมมี ulti แล้วด้วยนะฮะ คือด้านล่างมี มีเต่าอยู่นะ ขอตัวหนึ่งได้ไหมอะ เอ้า แต่เพื่อนเราขึ้นมา ทำไมวะ อืม แล้วด้านล่างโดนไปแล้วฮะ ผมลงไปผมก็ ไม่น่ามีประโยชน์ว่ะ เราอยู่บนก็ได้ ไม่ทันจริงๆด้วยฮะ ตัดสินใจถูกแล้วฮะที่ผมไม่ได้ลงไป เพราะว่าลงไปก็ไม่ทันฮะ เพื่อนเราขึ้นมาทำไม อ่ะ ตีเลยแล้วกัน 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 ปึ๊บ มาอยู่นี่ อือ โอเค ได้อยู่ หลาไม่ทันแล้วสิเพื่อน อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ โดด อือ ฮึบ ยังไง ตึง โดด อึ๊บ อึ๊บ นิมเฟียยังไง นิมเฟียไม่น่ารอด นิมเฟียไม่น่ารอด โอเค นิมเฟียไม่รอดฮะ หยอดต่อเลย แต่ด้าน ด้านล่างก็โดนกดหนักเหมือนกันนะฮะ ผมว่าเราต้องสลับ ไปช่วยด้านล่างกันบ้างแล้วนะทุกคน โดดไปช่วยด้านล่างบ้าง เพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่เขาอยู่ด้านล่างเนี่ย เขาสลับมาด้านบนเฉยเลยอะ ผมก็ต้องลงไปช่วยด้านล่าง ด้านล่างบ้างนะฮะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า โห เพื่อนข้างบนก็ฝืนเล่นไปหน่อยเนี่ย ตอนที่ผมกลับมา มีกระต่ายอยู่ตรงนั้น ฮึบ ฮึบ มีฮิวด้วย ฮึบ โดดกลับมา ดูดเลือดก่อน พอได้ พอได้ แต่เจ็บอยู่ เฮ้ย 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 ยังไง อืมทำอะไรไม่ได้มันยืนอยู่ในป้อมพอดีฮะ อึ๊บ โอเคสวยมากเลยนะฮะบานะ สวยจริงๆฮะ อุ้ย เกือบ <laughs> ดีนะผมหลบออกมาก่อนโอเคผมต้องรอ รอตีเต่าทันทีฮะรอตีเต่าทันทีเนาะ ตีก่อน เอาแล้วกันผมโดนจับเทน ช่วยด้วย เออหิวก่อน ปึ๊บโอเคน่าจะรอดไปได้ โอ้ยเกือบตาย เกือบตายเกือบตายเรา ไปเติมเลือดก่อนนะฮะ ช่วยเพื่อนก่อน ปึ๊บมา อืมอืมอืม อืมตาย ตายตาย ฮึบ อืมกดแอนตี้หนีไปได้ เราโอ้โหไม่ได้ฮะเราเขาเอาโรตอมไปแล้ว โอ้โหโดดหลบไม่ได้ด้วย <laughs> ที่ผมกะโดดหลบจังหวะสุดท้ายเนี่ย เอา กดแอนตี้ไม่ทันนะฮะ อึ๊บ อือ อือได้อยู่ อึ๊บ นี่เหยียบเข้าไป เรียบร้อยเหยียบเข้าไป อึ๊บฟาร์มต่อ ที่จริงผมไม่น่ากดไม่ตายเลยค่อนข้างเปลืองไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ถือว่ารีบวิ่งมาหยอด รีบวิ่งมาหยอดโอเค หยอดทันด้วยแหละประเด็น อืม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  ลัดไปลัดลัดคลิป ปึ๊บโดดเข้าไป เรียบร้อยโดนโดดทับไปฮะเอสเปิร์น อุ้ยตรงนี้ค่อนข้าง ผมว่าเราจะตายกันหมดนะเราสู้ในป้อมนะฮะ เออ เออแต่เราก็ไม่ถอยอะ นั่นไงล่ะ นั่นไง ว่าแล้วไม่อ่านขาดคำนะ ไปละเจอกัน เอาโหมันไม่ได้ โอเคมันตามเราไม่ทันนะฮะ โอเคตามเราไม่ทัน เออใจเย็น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 เอาเลยเหรอ บานาจะตายนะเนี่ย เฮ้ยมันมามันมา เฮ้ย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 ข้างบนก็มา ข้างล่างก็มา นั่นไงผมโดนก่อนเลย อือโดดทับ อือ แตกไปหนึ่ง กระต่ายมาอึ๊บ อือ อือ มาคุดอืมอึดอยู่แต่ไม่ไหวฮะ โอ้เมื่อกี้สี่หนึ่งห้าหนึ่งสุดท้ายก็ไม่ไหวฮะ คือเพื่อนรีบไปหนึ่งแล้วบานะยังไงแล้วบานะไม่ ไม่ได้โถ่ย นึกว่าได้ เออได้ศัตรูแต่ว่าไม่ได้นกนะฮะ แต่ผมว่าเพื่อนเราน่าจะพอกันได้นะ ส่วนได้อยู่ฮะส่วนได้อยู่ส่วนได้อยู่ ผมเอาชัวร์ผมโดด โดดล่างไปแล้วกัน โอเค โอ้ เพื่อนฆ่าได้หมดเลยฮะ อู้ดีดี
ว้าว
เจ๋วมากเลยฮะ จบไปแล้วฮะ เกมแรก ก็สำหรับเกมแรก โอเคฮะ ยังชนะไปได้แบบฉิวเฉียดนะเมื่อกี้ ไปดูกันอีกเกมหนึ่งครับผมนะ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตานี้จะไหวไหมนะฮะ ไป รู้สึกว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยเล่นตัวนี้กันนะฮะ เหมือนมันมันไม่เก่งหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันเล่นยากฮะ แต่ว่าด้วยความชอบแล้วก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว เราลองมาหยิบจับสักหน่อย เถาะไป เรายังเป็น ยังไม่โตเป็นแมมมอสยังห้าวมากไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ skill มันพุ่งได้ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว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 โอเคโอเค ไม่ชิน skill มันพุ่งนี่หว่าเมื่อกี้นี้ ปึ๊บกลับไปก่อนเอายิงน้ำแข็งไม่โดนด้วย ปึ๊บเข้ามาข้างใน ปึ๊บ โยน โอ้โยนน้ำแข็งไม่โดนเลย โอเค stun ไม่ได้ว่ะเราไม่มี skill แบบปิด skill อะ โอเค slow มาไปก่อนฮะ ป่าป่าต้องฆ่าเสร็จเราละไม่เสร็จเราละข้างหลังใน นั่นแหละข้างหลังใน
Nope.
อืมถ้าเป็นแมมมอสแล้วก็มือฉันน่าจะยาวกว่านั้นนะ มือฉันสั้นไปหน่อยนะ แล้วก็มันค่อนข้างช้าเนาะ อืมเดี๋ยวรอผมโตก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอผมเติบโตก่อน มันมันอัพเท่าไหร่วะเนี่ย ใส่แม่งเลยแล้วกัน อืม อืม stun โยน slow แล้ว โอเค เอา skill นี้ ปึ๊บไปก่อนเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวเลือดเลือดน้อยเลือดน้อยแต่มันมาเติม เพื่อนมันอยู่ด้วยปะ มันอยู่เราก็ต้องอยู่ปะวะ เอาเพื่อนไม่ฆ่าได้ด้วย เออ เออสตันให้ เออนิดเดียวนิดเดียว โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว นี่แหละถอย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 เลือดน้อยฮะเลือดน้อย ไม่คุ้มเสียไม่คุ้มเสียไม่คุ้มเสีย ผมว่าแตกแน่นอน <laughs> โอ้ผมไม่ถึงไงเข้าไม่ถึง บางทีเพื่อนก็ลึกไปนะฮะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเข้าไปเนี่ยผมอาจจะเป็นศพที่สองนะ คือผมยังไม่ได้ใช่เป็นช้างไม่มอสด้วยไง เลยไม่อยากห้าวมากนะฮะ อือ อือสามตัวเลยเหรอ อือ เก็บยาก่อน เก็บยาก่อน เอาทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่ได้อ่ะ อึ๊บ
Nope.
เอา ทำไมมัน stun ไม่ได้อ่ะ ไม่ ทำไมมัน stun ไม่ได้อ่ะ กำลังไปกำลังไปได้ skill ครบแล้ว อึ๊บโดดดักหน้าเกี่ยวเรียบร้อย เหลืออะไรเหลือปิกาจูอ้อมหลังมาแล้วฮะ อือ เกี่ยวโอเค เกี่ยวมาเพื่อน แถมขอ อือ เฮ้ยขออีกหน่อยได้ปะมีบอล สามเม็ด <laughs> ไม่ได้มันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว แต่ว่าเราไม่มี damage สำหรับปิดเต่านะสิเพื่อน ดู damage เราสลับขึ้นไปด้านบนแล้วอะ
Nope.
โอ้โหไม่ไม่มันหลบหลบหนีอีก อือ ยำ ปิกาจูไปกด ulti อีก โอ้โหหนีมาก่อนโอ้โห Electric Ball ยังตามมาอีกโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากจริงๆ เดี๋ยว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  เออ ขอไป up ก่อนได้ไหมอะ เออ เอ้ยโดดอืออืออือ อึบเกี่ยวทุบโอเค อือโดดโซน โอ้ยปิกาจูแม่งแสบจริงๆฮะ ปิกาจูแม่งมันตัวแสบจริงๆมัน stun คือ skill ผมมันค่อนข้างเข้าไม่ถึงอะดิ อือ โอเคปิกาปิก้าแตกไปปิกาปิก้า โอเคปิกาปิก้า อือ stun ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อย อ้อ นิมเฟียเยี่ยมมาก <laughs> คือผมต้องสู้ฮะมันต้องสู้อ่ะ อือ อือ อือหือมัน stun กลับ โอ้มันกด ulti เลยตัวเนี้ย อือ โอเค เจองัดไปดีปิกาจูคิดว่าห้าวเหรอ เต่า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  อือ อือยกทุบ stun แช่ โดดดักโอเคดักดักไปทางไหนวะ แม่งมันจุกหนีไปฝั่งฝั่งนั้นแล้วเรียบร้อย โอเคผมก็ ขึ้นบนฮะผมช่วยล่างล่างแตกแล้วก็บนต่อเลยฮะ โหงานหนักผมว่ารอบนี้งานหนักว่ะหนักจริง skill เราก็ช้าด้วย อึ๊บ เกี่ยวทุบโอเค เกี่ยวขึ้นทุบ นี่ผมหยอดก่อนได้ปะผมอยากหยอดอะเพื่อน เอออยากอยากอยากมากเลยตอนนี้คืออยากอยากมากๆ ตอนนี้คืออยากจะจัดโอเคไม่ได้ละ ลุงงี้น่าจะไอ้นี่อย่างเดียว โอ้แล้วมาหมดเลยเหรอข้างล่างไม่อยู่เลยอะ ไม่มีใครอยู่ล่างเลย อึ๊บ โบ๊ะเข้าไป โอ้โหเยอะมากข้างล่าง อือ ข้างล่างเยอะมากมาไม่ทันด้วย โดดไปน่าจะไม่ทันว่ะคิดว่าผมน่าจะโดดไม่ทันนะฮะ อ๋อ <laughs> เผลอโดดฟรีไปแล้ว เดี๋ยวนะเรามาล่างก็คือมากันหมดเลยเนี่ย เดินก่อนเดินก่อนเดิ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 น โอ้ยโดนก่อนอีกแล้ว อือ อือครับ แอนตี้ ตืบตืบอืองัด ฮึบ ฮึบ อือเออปิกาจู แตกไปห้าวเหรอปิกาจูเจอช้างเหยียบเข้าไป เดี๋ยวเราจะโซนไปให้ฮะ ตีธรรมดาไปก่อนโซนโซน โดนลาด้วยฮึบ ฮึบเหยียบ เหยียบอีกทีนึงตบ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 โอ้โหไม่มี damage เลยฮะ ผมกับอูลินไม่มีถอยก่อนไม่มี damage อือ ไปละเจอกัน <laughs> แม่ช้างจะเดินช้าแค่ไหน โอ้ยขอได้ไหมโอ้โหไม่ได้ผมต้องเข้ากลาง แม่ช้างจะเดินช้าแค่ไหนก็ตามผมต้อง คืบคลานไปฝากกันด้วยดิเพื่อน ผมผมยังไม่ได้ใส่เลย ใส่ก่อน โอ้ย อือ อือ โอ้ย อือ อือ โอ้กด ulti ไม่ทันถ้ากด ulti ทันแล้วก็รอดอยู่แต่สบายเลยฮะคือ ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะเรากันได้เราชนะแล้วฮะ มันยังจะมาอีกเหรอ กดเลยเหยียบอืออืออืองัด อือตืบ ตืบตืบเออมันอยู่ในพุ่งมันอยู่ในพุ่งเห็นอยู่ อือเหยียบควิดเรียบร้อยมีเหยียบมีควิด มาเรามาดูผลสรุปคะแนนในรอบที่สองกันบ้างนะฮะเรียบร้อยฮะคะแนนเป็นเอกฉันท์นะเพราะว่าเราได้ใส่เอ่อ คะแนนตอนช่วงท้ายค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จบไปแล้วฮะ ลง Rank สองรอบเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าผลสรุปจะเป็นยังไงนะฮะ โอเควันนะก็จบไปแล้วสำหรับการลง Rank ทั้งสองรอบของผมนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยฮะ Rank นี่กลายเป็น Ultra สามแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าชนะสองตาติดเลย เรียกได้ว่าปีใหม่ปีนี้นี่ผมค่อนข้างที่จะโชคดีแล้วก็ top form มากๆเลย ชนะสองตาติดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูไอเทมที่ผมใช้ใน Pokemon ทั้งสองตัวที่ผมเล่นนะฮะ ก็เป็นเอ่อนิมเฟียตัวหนึ่งเนาะ ก็เป็นนิมเฟียตัวแรกเลยฮะ นี่ฮะนิมเฟีย ผมก็ไม่ได้นิมเฟียมานานแล้ว ผมก็ใช้เป็นอันนี้นะฮะ Buddy Barrier แล้วก็เป็นเอ่อผ้าแดงผ้าเหลืองนะฮะ ก็เป็นเล่นสายกระโดดเนาะ เล่นสายกระโดดยิงดูดดูดเลือดนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่สาย Hyper Voice เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแทงนะฮะ ก็คือเจ้าช้างแมมมอสนี่เอง ก็เป็นหนึ่งในแทงที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าตัวละครนี้เล่นค่อนข้างยาก ต้องใช้ความเป็นทีมสูงนะ เพราะว่า damage ค่อนข้างน้อย แต่ว่า ซี ซี เขาเยอะนะฮะ แล้วก็ท่าเขาค่อนข้างช้า เพราะนั้นก็ต้องใช้อาศัยจังหวะในการเล่นนิดนึง แต่ก็ชนะมาได้นะฮะ ผมก็ใส่ของแท้งมาเต็มมาเลย Buddy Barrier Score Shield แล้วก็เป็น Focus Band นะฮะ ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลไอเทมประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นี่ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่แล้วผมนะ บ๊ายบาย